สวัสดีค่ะ ชื่อ Sujira Somsuk นะคะ ชื่อเล่นชื่อวุ้นค่ะ ปัจจุบันวุ้นทำงานที่ฮ่องกงนะคะ เป็นผู้ช่วยแม่บ้านที่ฮ่องกงค่ะ ก็วุ้นมาที่ฮ่องกงเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ หก ปีแล้วค่ะช่วงแรกๆที่วุ้นมามาทำงานที่ฮ่องกงนะคะ ก็เริ่มจะแบบก็มีความกลัวแบบว่า เอ๊ะ เรามาอยู่กับคนคุยกันแบบว่าคนละภาษานะคะ ทั้งวัฒนธรรมแล้วก็การเป็นอยู่เนี่ยคือแบบแตกต่างกันมากเลย แต่ว่าที่วุ้นได้ได้มาทำงานที่ที่ฮ่องกงนะ ก็เพื่อว่าเราค่อนข้างจะมีภาระหนี้สินนะนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่ฮ่องกงนะคะ งานค่อนข้างจะหนักมากๆ แล้วก็นายเขาจะให้วุ้นหยุดทุกวันศุกร์ แต่ตอนนั้นน่ะวุ้นก็ไม่มีเพื่อนนะคะ คือไปไหนก็ไม่เป็นค่ะ เพราะว่าไปรถไฟใต้ดินก็ไม่รู้จักว่าจะขึ้นยังไง ไปไม่ถูก ก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่หยุดดีกว่า เราทำงานดีกว่า ทำแบบไม่พักเลยแบบตลอดทั้งสัปดาห์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเริ่มหนักๆเข้าไม่ไหวแล้วร่างกายก็เริ่มอ่อนล้าใช่ไหมคะ ก็เลยตัดสินใจบอกกับนายจ้างว่าจะขอลาออก เพราะว่าร่างกายไม่ไหว เหนื่อยอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะในใจก็ยังอยากจะทำงานที่ฮ่องกงนะคะ ก็วุ้นก็เลยได้หานายจ้างคนใหม่ วุ้นก็ได้ดูแลผู้สูงอายุค่ะ จนมาวันหนึ่ง วุ้นก็นึกได้ว่า วุ้นมีพี่น้องท่านหนึ่งที่เป็นคริสเตียนนะคะ ก็เลยนึกว่า เอ๊ะ นึกอยากจะมาโบสถ์นึกอยากจะมาโบสถ์ก็เลยติดต่อพี่น้องท่านนี้ผ่านทางไลน์อะค่ะ แล้ววันนั้นวันแรกที่วุ้นไปที่โบสถ์ วุ้นได้เห็นถึงความอบอุ่นของพี่น้องค่ะในคริสตจักร วันนั้น วุ้นได้ฟังเพลงนมัสการ แล้วร้องไห้แบบ ไม่มีสาเหตุร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุเลยค่ะว่าทำไมตัวเองถึงถึงได้ร้องไห้ แล้ว เพลงนมัสการนั้นแบบมาสัมผัสใจเรา จนพี่น้องท่านนี้ถามว่า อยากจะรู้จักพระเจ้าไหม อยากจะรู้จักพระเยซูไหมวุ้นก็บอกว่าอยากรู้จัก วันแรกที่วุ้น มาที่โบสถ์วุ้นก็รับเชื่อพระเจ้าเลยค่ะ วันไหนที่วุ้นได้หยุด วุ้นจะมากลุ่มเซลล์ที่บ้านพี่น้องท่านนี้ค่ะ มานมัสการมาแบ่งปันพระพร มา สามัคคีธรรมกับพี่น้องนะคะ ก็รู้สึกว่า เราอยากจะแสวงหาพระเจ้าคือความรู้สึกมันแตกต่างจากจากอดีตที่ผ่านมา จนใกล้จะครบสัญญาจากนายคนที่สอง วุ้นก็ให้พี่น้อง อธิษฐานเผื่อวุ้นด้วยนะบอกงี้ ว่า วุ้นน่ะจะหานายจ้าง คนใหม่ ให้ช่วยอธิษฐานให้วุ้น ได้กับได้นายที่มีความเข้าใจแล้วก็ให้เราทำงานด้วยกัน ด้วยความชื่นชมยินดีแล้วสุดท้ายค่ะพี่น้อง วุ้นก็ได้นายจ้างที่ท่านมีความเมตตามากท่านก็อายุก็แปดสิบแล้วค่ะแต่ว่าท่าน แข็งแรงดีมากค่ะคือ การทำงานที่บ้านนายคนปัจจุบันเนี้ย วุ้นมีสันติสุขมากค่ะเพราะว่า เราเหมือนได้ดูแล เหมือนคนในครอบครัวเราเหมือนเป็นคนในครอบครัวเขานะคะคือนายจะ ทานง่ายเป็นคนทานง่ายอยู่ง่ายค่ะแล้ว เวลาไปตลาด นายจะเป็นคนขับรถพาไปตลาดเองค่ะ แล้วทานอาหารก็เป็นเวลาพักผ่อนเป็นเวลาเลิกงานเร็ว ปัจจุบันนี้วุ้นมีสันติสุขมาก ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ทุกอย่างมันผ่านไปได้ค่ะ ก็อัศจรรย์อยู่เหมือนกันนะคะว่า เรา เราผ่านมาได้ไม่ใช่ด้วยกำลังของเรา แต่เราผ่าน อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมาได้ เพราะพระเจ้าทรงช่วยเราค่ะ ทุกวันนี้วุ้นวางภาระทุกสิ่งไว้กับพระเจ้าค่ะ วุ้นยังอธิษฐาน เผื่อครอบครัวของวุ้นเผื่อพี่น้องของวุ้นนะคะที่ เขานั้นจะได้รับความรอดเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้วุ้นก็ได้มีโอกาส มารับใช้พระเจ้าที่คริสตจักร ไอ ซี เอ กลุ่มไทยนะคะ วุ้นได้หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ วุ้นขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะ ขอบคุณพระเจ้าผ่านนายจ้างที่ให้วุ้นได้มีโอกาสได้มาพบกับพี่น้องในคริสตจักร ไอ ซี เอ แล้วก็ได้รับใช้พระเจ้า ตอนนี้วุ้น รับใช้พระเจ้าอยู่ในทีมมีเดีย แล้วก็ได้รับผิดชอบในการ ร่วมรับใช้กับพี่น้อง ในงานต่างๆด้วย วุ้นได้นำนมัสการค่ะ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากสำหรับวุ้น วุ้นขอบคุณพระเจ้าค่ะ สำหรับ โอกาสต่างๆ เพราะว่า วุ้นเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ ใน ในการทำสิ่งใหม่ๆ วุ้นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเลย แต่ขอบคุณพระเจ้าที่สร้างวุ้นให้เป็นคนที่เป็นคนใหม่ แล้วก็สิ่ง สิ่งไหนที่วุ้นแบบทำไม่ได้อะ พระเจ้าสอน สอนวุ้นผ่านทางพี่น้อง พี่น้องจะเป็นผู้ที่คอยสอน คอยหนุนใจวุ้นตลอดค่ะ อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็อยากจะ หนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ กำลังท้อแท้หรือกำลัง สิ้นหวังนะคะ ขอให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้านะคะ ขอให้เราที่จะ มั่นใจและวางใจในพระเจ้า พระเจ้าจะ นำชีวิตของเราให้เราได้พบกับความสันติสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ